การเงินและโชคลาภของราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมครับเอาละครับมาดูดีกว่าว่าการเงินของราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ระวังนะแล้วก็การใช้สติในการใช้เงินเหมือนกันเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าต้องมีความรอบคอบมากๆในช่วงเดือนนี้เหมือนกันเพราะว่ามันมีเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันไม่คาดคิดคาดฝันตามมานะมันเป็นเรื่องของการจัดสรรบริหารการเงินให้ดีแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรที่เป็นความสุ่มเสี่ยงนะหรือว่าเป็นอะไรที่มันเกินความจำเป็นก็ต้องหักห้ามใจตัวเองเอาไว้ในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปกับการที่เราใช้จ่ายนะกับการที่เราต้องบริหารการเงินของเราให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าเรื่องรายจ่ายต่างๆมันเริ่มมีทวีคูณมากกว่าเดิมนะแต่แล้วเนี่ยถ้าหากเราวางแผนให้ดีเราก็จัดสรรให้ดีเนี่ยเรื่องรายจ่ายมันยังพอที่จะผ่านพ้นไปได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆประคับประคองไปในส่วนที่เราสามารถทำได้แล้วก็แก้ไขไปได้ในเป็นในเรื่องตามเรื่องไปนะก็ไม่ต้องไปคิดเล็กคิดมากหรือคิดน้อยเกินไปนะก็สิ่งที่เราสามารถจัดการได้ก็คือสิ่งที่เราต้องค่อยๆจัดการนะค่อยๆแก้ไขเฉพาะหน้าไปเพราะว่าสิ่งที่เกิดมันจะมาโดยที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะครับโอเคดูซิว่าเราจะจัดการแก้ไขอย่างไรได้บ้างในเรื่องของ รายจ่ายต่างๆดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ การที่เราต้องใช้สติปัญญาเหมือนกันนะกับการที่เราแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าการที่เราจัดการปัญหาในบางทีมันมีความคิดที่มันยังกลัวอยู่นะมันยังกลัวในเรื่องของรายจ่ายมันยังกลัวที่จะใช้จ่ายอะไรยังไงแบบไหน การที่มีความกลัวเยอะๆนะมีความกังวลมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่รู้จะ หันไปทางไหนดีจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดีต้องใจเย็นเอาไว้ก่อนเพื่อจะให้มันแก้ไขปัญหาไปได้นะเพราะว่าใจมันติดล็อกไปหน่อยกับสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราทำในเรื่องของการจัดสรรการเงินแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินการแก้ไขปัญหามันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วก็เมื่อเราใจเย็นเนี่ยมันจะเห็นทางที่จะแก้ไขและผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของเราเองนะมันก็ไม่ต้องไปกังวลเกินเหตุเกินไปนะทุกสิ่งอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปกังวลไปก่อนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่เมื่อปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหากเราใช้ความใจเย็นใช้สติเนี่ยมันจะค่อยๆแก้ไขไปทีละเปาะทีละอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับดูที่ว่า มันมีวิธีการเตรียมตัวไหมนะนอกจากความใจเย็นแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้มันไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของ ก็ต้องดูให้ดีนะดูให้ดีเพราะว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีนะไพ่ขึ้นว่าโอกาสในเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆมันก็มีเข้ามาด้วยนะสิ่งที่ทำให้เงินเรามันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมันก็มีโอกาสมันมีเมื่อมีโอกาสเหล่านั้นนะมันทำให้มันมาทดแทนในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของเงินต่างๆที่ เรายังคงต้องใช้จ่ายนะยังคงต้องจัดการมันสามารถเกื้อกูลหรือทำให้การเงินมันคล่องมากขึ้นดังนั้นก็ต้องจับในเรื่องของโอกาสต่างๆที่มันเข้ามาให้มากที่สุดแล้วก็ เป็นการที่ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้มันรัดกุมนะหนี้สินต่างๆอะไรที่ควรใช้ควรใช้ก่อนแล้วก็ระวังเรื่องรายจ่ายที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะในรายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะในการจัดการจัดสรรในเรื่องของการเงินให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะแล้วเนี่ยก็ระวังเรื่องการจ่ายไปหมดตัวจ่ายไปหมดทั้งหมดเลยโดยที่เราไม่ได้คิด1 2 3 4ว่าเงินก้อนนี้เราจะไปทำอะไรอย่างไรบ้างเงินก้อนนั้นเราทำอย่างไรดีแล้วมันเป็นการจัดสรรปันส่วนให้มันสมบูรณ์และก็ไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตที่มันจะเป็นไปได้นะครับ อ่ะดูซิว่าในเรื่องของ ดวงอุปถัมภ์ค้ำจุนนะดูซิว่าเราจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของ ความเป็นไปได้ในเรื่องของการคนอุปถัมภ์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีมากนักส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการที่เราทำทุกอย่างด้วยตัวของเราเองให้มันจัดสรรไปได้ตามความสามารถของเราและมันดีขึ้นตามสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วดังนั้นการที่เราไปหยิบยืมหรือไปหาคนที่มาช่วยเหลือเนี่ยมันก็ ไม่ได้มากขนาดนั้นนะสิ่งที่มันจะเป็นไปได้สิ่งที่มันจะสำเร็จไปได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยซ้ำไปนะการที่มีคนมาช่วยเหลือก็มีคนมา สนับสนุนในเรื่องของความคิดนะการช่วยเหลือเกื้อกูลในคำแนะนำมากกว่าที่ทำให้การเงินของเราดีขึ้นหรือว่ามาอุปถัมภ์เราขนาดนั้นนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปคาดหวังในเรื่องของ คนที่มาช่วยเหลือเรามากนักแต่สิ่งที่เราทำได้ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องเพียรและก็พยายามด้วยตัวของเราเองก็ต้องภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้และมันสำเร็จด้วยนะนั้นมันต้องมีใช้ในเรื่องของสติใช้เรื่องของ การที่เราต้องรอคอยและค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของการจัดสรรการเงินต่างๆให้มันเรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรเราไหมในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการปะทะกับปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายหากเรามีความใจเย็นมากพอในการจัดการปัญหาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายไปเองตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะและก็ไม่ต้องไปกังวลใจอะไรมากเพราะว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเลือกเนี่ยในช่วงนี้มันจะไปในฐานที่มันสามารถคลี่คลายในเรื่องของการเงินไปได้ให้มันผ่านพ้นไปได้ดีด้วยตัวของเราดังนั้นก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราทำมันก็ จะเป็นไปได้ตามที่เราคิดอยู่แล้วนะก็ไม่ต้องไป คิดเล็กคิดน้อยคิดมากคิดกังวลเพราะยิ่งคิดกังวลเนี่ยมันจะหาทางออก และปัญหาปัจจุบันมันก็จะเกิดอีกทำให้เราคิดอะไรไม่ออกเลยเพราะมีความเครียดสะสมเยอะจนเกินไปดังนั้นต้องตั้งสติก่อนนะในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินทีเล็กทีน้อยทีละอย่างไปนะเพราะว่าถ้าเอาทุกอย่างมานั่งคิดเลยทีเดียวเนี่ยมันก็เกิดแต่ความแบบความกังวลใจความทุกข์ใจมากจนเกินไปอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ เรามาต่อกันที่โชคลาภดีกว่านะว่าโชคลาภในห่วงช่วงนี้โชคลาภของเรานะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสเรื่องโชคลาภเนี่ยถามว่ามีมาไหมมันก็มีมาเล็กๆน้อยๆมีมาไม่มากอยู่ที่ 60% นะแต่ว่าถามเรื่องโชคลาภเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าจังหวะมากกว่านะจังหวะในเรื่องของโชคลาภที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันยังมีมาไม่อย่างไม่ชัดเจนเท่าไหร่ในช่วงนี้นะการที่เราต้องเสริมโชคลาภกับเรื่องของจิตใจกับตัวเรานะต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองนิดนึงนะเป็นการสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองเสริมเรื่องโชคลาภของตัวเราอันนี้ชื่อว่าเรื่องโชคลาภเราจะเสริมเพิ่มขึ้นนะให้เปอร์เซ็นต์มันมากขึ้นในอนาคตนะทำปัจจุบันของเราอย่างไรดี ไพ่ขึ้นในเรื่องของการรักษาจิตรักษาใจแล้วก็ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเราครูบาอาจารย์ก็จะเสริมในเรื่องของโชคลาภให้กับเรานะในเรื่องของ เงินทองทรัพย์ บารมีของตัวเราให้มากยิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นมาได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ อยู่ที่ตัวเราต้องทำอยู่ในศีลธรรมนะอยู่ในศีลห้าแล้วก็ถือศีลภาวนาให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาให้พร้อมนะก็เตรียมความพร้อมให้ดีอ่ะไพ่ขึ้นว่าต้องสำรวมกายวาจาใจให้พร้อมเป็นการสะสมบุญบารมีให้กับตัวเองและเมื่อถึงเวลานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะให้ ในโอกาสในเรื่องของโชคลาภดึงดูดเข้าหาตัวเรานะก็อย่าไปกลัวอย่าไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกันเป็นการช่วงนี้เป็นการ สร้างเสริมบุญบารมีของตัวเราเองเช่นกันอันดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรไหมในเรื่องของโชคลาภ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องโชคลาภมันจะมีมาในตัวของเราเองอยู่แล้วเพราะว่าบุญบารมีเรื่องโชคลาภเหมือนรอคอยให้เราได้รับเรื่องโชคลาภมาอยู่แล้วนะมันเกาะอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเราต้องใช้ชีวิตก่อนรอคอยไปก่อนเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาจะมาตามที่มันควรจะเป็นและมาโดยที่เราไม่ตั้งตัวด้วยนะดังนั้นมันก็มากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากับเทพเทวาที่เราปกปักรักษาตัวเราอยู่นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ